ถือว่าเป๋นเดือนแรก แล้วก็เป๋นสัปดาห์ตี้ 2 แล้วนะเจ้า ของเดือนมกราคม อย่างใดเจ้า ก็ขอป้อแม่ปี้น้องทุกๆ ท่านนะเจ้า มีความสุขกับเทศกาลปี๋ใหม่อย่างอี้ไปตลอดไปนะเจ้า สำหรับวันนี้เจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานั้น ก็มีข่าวสารนะเจ้า ตี้จะมาอู้เอิ้นประชาสัมพันธ์หื้อป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า ได้ฮับฟังกั๋น สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะเจ้า เป๋นข่าวกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้า เปิ้นได้มีก๋านพยากรณ์อากาศประจ๋ำวันปุธตี้ 8 เดือนมกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเจ๊าในวันนี้ จ๋นเถิง 6 โมงเจ๊าในวันพรุ่งนี้ อากาศตังบ้านเฮานะเจ้า ภาคเหนือของเฮานั้น จะมีอากาศหนาวจ๋นเถิงหนาวจัด จะมีหมอกในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1 ถึง 2 องศาตวยกั๋น แล้วก็จะมีอุณหภูมิต่ำสุดนะเจ้า อยู่ตี้ 12 ถึง 19 องศาตวยกั๋น อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตี้ 27 ถึง 32 องศาตวยกั๋น ในช่วงนี้นะเจ้า จะหันว่าบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด บางพื้นที่ก็จะมีน้ำค้างแข็งหรือว่าแมคคะนิ่ง อุณหภูมิต่ำสุดนะเจ้า ยอดดอยอยู่ตี้ 3 ถึง 9 องศาตวยกั๋น ในช่วงนี้เจ้า ขอป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า ต้องระมัดระวังในส่วนของอากาศหนาวตวย บางทีนะเจ้า อากาศหนาวหนักๆ เนี่ย อาจจะมีผลต่อสุขภาพร่างกายของเฮานะเจ้า บางคนก็มีอาการปวดเนื้อปวดตั๋ว บางคนก็มีอาการบ่สบาย ตั๋วฮ้อน อย่างใดก็ดูแลตั๋วเก่าตวย บ่ว่าจะเป๋นก๋านแต่งกาย ความอบอุ่นก่อร่างกายของเฮา ตึงบ่าวัน แล้วก็ตึงบ่าคืนนะเจ้า รวมไปถึงเจ้า ก๋านออกก๋ำลังกาย ก๋านกิ๋นอาหารตี้ปรุงสดใหม่อยู่เสมอนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋านสร้างภูมิต้านทานหื้อร่างกายของเฮานั้นแข็งแรง ป๊นพิษป๊นภัยนะเจ้า ในช่วงของหน้าหนาวอย่างอี้เน่อ จะสำหรับข่าวต่อไปนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของก๋านรณรงค์ก๋านงดเผานะเจ้า ในช่วงนี้เจ้า ทางจังหวัดเจียงใหม่นั้น เปิ้นได้มีก๋านประชาสัมพันธ์ออกมานะเจ้าว่า ตั้งแต่วันตี้ 1 มกราคม จ๋นเถิงวันตี้ 15 มกราคม 15 พฤษภาคม 2568 ทางจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เปิ้นได้มีก๋านออกนโยบาย ออกประกาศออกมานะเจ้าว่า เจียงใหม่บ่เผา งดก๋านเผาทุกชนิด บ่ว่าจะเป๋นขยะ เผากิ่งไม้ใบไม้ หรือว่าเผาทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้า หากสมมุติว่าป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า มีความประสงค์ตี้จะต้องก๋านเผานั้น ขอท่านลงทะเบียนผ่านระบบไฟดี แล้วก็จะต้องมีก๋านขออนุมัตินะเจ้า จากศูนย์จากอำเภอ แต่หากสมมุติว่าใผตี้บ่ได้ขออนุมัติ บ่ได้ขออนุญาต แต่ท่านมีการเผานะเจ้า จะมีโทษตามกฎหมายเลยบ่จะเป็นโดนปรับสตังค์หรือว่าอาจจะมีการโดนยับก็ได้หากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะเจ้าไปปะคนเผา หรือว่าฮู้ว่าเปิ้นเผามาจากตรงไหนท่านสามารถแจ้ง191ได้เลยตลอด24ชั่วโมงนะเจ้าเปิ้นก็จะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นมายับนะเจ้ามายับคนที่เผาเพราะว่าช่วงนี้เจ้าจะหันว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเฮานั้นเปิ้นรณรงค์เกี่ยวกับการงดเผาในปีนี้เจ้าระยะเวลารู้สึกว่าจะยาวกว่าทุกปีที่ผ่านมาพอทุกปีที่ผ่านมานั้นนะเจ้าจะตึกวันที่30เมษายนแต่ในปีนี้เจ้าก็จะมีการขยายเวลาไปถึง15พฤษภาคมปี68เลยนะเจ้า ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นการป้องกันในส่วนของฝุ่น PM 2.5 หรือว่าฝุ่นขนาดน้อยนะเจ้าซึ่งภาคเหนือของเฮาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของปริมาณฝุ่นละอองติดเพิ่มขึ้น และก็เป็นปัญหาของทุกๆปีเลยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นเลยได้มีการรณรงค์นะเจ้ามาหือมีการเผาทุกชนิดในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า จากสำหรับข่าวต่อไปนะเจ้าก็เป็นข่าวในส่วนของกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ซึ่งในปีนี้เจ้าท่านนายกรัฐมนตรีนะเจ้าเปิ้นได้มีคำขวัญหึงสำหรับน้องๆนักเรียนทุกๆคนเลยนะเจ้าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง โดยทางนี้เจ้าทางเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานั้นจะมีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นในวันที่11เป็นเสาร์ที่11นะเจ้ามกราคม 2568 ซึ่งปีแล้วนะเจ้า เฮาก็ได้มีการจัดงานขึ้นปรากฏว่ามีน้องๆมีผู้ปกครองนะเจ้ามารวมกิจกรรมคือเกือบ 1,000 คนเลยนะเจ้าทำให้พื้นที่ของเฮานั้นดูแคบไปถนัดตาเลยในปีนี้เจ้าเฮาก็จะมีการจัดตีเดิมเจ้านั่นก็คือตีสำนักงานเทศบาลตำบลบวกค้างหลังเก่านะเจ้าโดยจะจัดขึ้นในวันที่11มกราคม 2568 โดยเวลา 8 โมงเจ้าจะมีการลงทะเบียนเข้าร่วมงานจากนั้นนะเจ้าน้องๆตีลงทะเบียนนั้นจะมีการได้รับคูปอง นะเจ้าบ่จะเป็นคูปองการเล่นเกมของแต่ละซุ่มเป็นคูปองการจับฉลากของขวัญพิเศษนะเจ้าแล้วก็รวมไปถึงจะมีคูปองอาหารมอบให้ต้อยเวลา 8 โมงครึ่งเจ้าเราจะมีการเคารพธงชาติแล้วก็เวลาประมาณ 8:39 น.เราจะมีในส่วนของพิธีเปิดงานโดยเรามีท่านนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างท่านสมศิษย์คำยอนนะเจ้าจะได้เป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้พร้อมกันนี้นะเจ้าท่านนายกก็จะได้มีการ อ่านสารนะเจ้า จากนายกรัฐมนตรี แล้วก็คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ จากนั้นจะมีพิธีการมอบใบประกาศเกียรติคุณ เชิดชูเกียรติ เด็กดีสีบวกค้างนะเจ้า ก็จะมีแต่ละโรงเรียนเจ้าที่เปิ้นได้มีการพิจารณาคัดเลือกน้องๆตีเป็นเด็กดีประจำสีบวกก้างของเฮาเพื่อตีจะได้ขึ้นมารับใบประกาศเกียรติคุณ จากนั้นก็จะมีกิจกรรมการแสดงของเด็กเยาวชน ในพื้นที่ของเฮานะเจ้าบ่จะเป็นน้องๆตีสังกัดเทศบาลตำบลบวกก้างหรือว่าน้องๆตีเข้าโรงเรียนตีสังกัดบ่ใช่สังกัดนะเจ้า ตีอยู่ในพื้นที่ของตำบลบวกก้างของเฮา จากนั้นก็จะมีกิจกรรมการตอบปัญหานะเจ้า การหลินเกม การจับฉลากของขวัญพิเศษนะเจ้า แล้วก็จะมีการหลินเกมมหาสนุกของปีๆเทศบาลแต่ละห้องนะเจ้า เปิ้นก็จะมีการไปหลินเกมกัน แล้วก็แจกของขวัญของรางวัลถึงน้องๆทุกๆท่านเลย เพราะฉะนั้นนะเจ้า วันที่ 11 มกราคม 2568 นี้บ่ดีลืมนะเจ้า ปาลูปาลานของทัน มาแอวตีเทศบาลตำบลบวกก้าง หลังเก่าเราจะมีการจัดงานขึ้นนะเจ้า แล้วก็ในช่วงนี้ก็สำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะเจ้าที่อยากจะรวมมอบของว่าจะเป็นในส่วนของสตังค์ทุนการศึกษา ขนม อุปกรณ์การเรียนนะเจ้าหรือว่าสิ่งของต่างๆนั้นท่านสามารถที่จะรวมส่งมอบ ร่วมแบ่งปันของขวัญของรางวัลหึงสำหรับน้องๆเยาวชนตีจะเข้ามาลินหรือว่าจะเข้ารวมกิจกรรมของเทศบาลตำบลบวกก้าง ซึ่งในส่วนของเทศบาลเฮานั้นก็มีบางส่วนแล้วนะเจ้า แต่เฮาก็อยากหึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่านรวมเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันความสุขสำหรับน้องๆนะเจ้า ซึ่งในช่วงนี้ก็มีหลายท่านนะเจ้าที่รวมในการมอบของนะเจ้าว่าจะเป็นรถถีบ ขนม นม ทุนการศึกษานะเจ้า ซึ่งทางนี้เจ้าเทศบาลตำบลบวกก้างเฮาจะมีการขอบคุณผ่านทาง Facebook นะเจ้าของเทศบาลตำบลบวกก้างเลย หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะเจ้าตีอยากจะรวมมอบของและของมีจำนวนหนัก ท่านสามารถโทรเข้ามาตีเทศบาลได้เลยเฮาจะให้เจ้าหน้าที่ของเฮาออกไปเอานะเจ้า ส่วนใครตีสะดวกนะเจ้า สามารถมามอบได้ตีตึงโรงเรียนอนุบาล แล้วก็ตึงเทศบาลตำบลบวกก้างของเฮานะเจ้า จะสำหรับข่าวต่อไปนะเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมการทำความดีด้วยหัวใจ เมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานั้นนะเจ้า ท่านรองประยุทธ์คันตี รองนายกเทศมนตรีตำบลบวกก้าง ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งในครั้งนี้เจ้าเฮาได้มีการระดมจิตอาสาของเทศบาลตำบลบวกก้าง ได้ไปรวมทำความสะอาดบริเวณเทศบาลตำบลบวกก้างหลังเก่า เพื่อเตรียมความพร้อมเจ้าสำหรับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ จะได้มีสถานที่ที่สะอาดนะเจ้าแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กๆน้องๆนะเจ้าตีมารวมกิจกรรมรวมถึงผู้ปกครองเนี่ยเปิ้นจะได้ ใจสถานตีของเฮาได้ว่าจะเป็นห้องน้ำนะเจ้าหรือว่าห้องพักผ่อนเฮาก็จะมีบริการหมดเลยนะเจ้า เจ้าแล้วก็แฮมข่าวต่อไปเจ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของงานวิ่งตีบ้านปะตาน ตั้งบ้านปะตานนะเจ้าเปิ้นขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อการกุศลในวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 ณ วัดปะตานตำบลบวกก้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ โดยรายได้ทั้งหมดนะเจ้าเป็นการสมทบทุนซื้ออุปกรณ์การแพทย์ คลินิกมงคลบุญยวัฒน์คลินิกการแพทย์แผนไทยของวัดปะตานนะเจ้าซึ่งเฮาได้มีการรับสมัครนะเจ้าสำหรับนักวิ่งทั้งหลายหรือว่าใครตีว่าอยากวิ่งแต่อยากจะร่วมทำบุญด้วยกันเนี่ยท่านสามารถตีจะสมัครได้นะเจ้าติดต่อได้ที่วัดปะตานเลย โดยกำหนดการของเปิ้นนะเจ้า เปิ้นจะมีกำหนดการตั้งแต่วันที่15จนถึง18เลย15มกราคมนะเจ้าเวลา 9 โมงถึง 5 โมงแลงจะมีการรับบีฟนะเจ้าร่วมไม้เลขติเซอร์พร้อมกับเซอร์ที่ระลึกที่วัดปะตานวันที่16มกราคมนะเจ้าจนถึง17ก็จะเป็นการฮับเซอร์เหมือนกันนะเจ้าที่วัดปะตานเลยในส่วนของวันที่18มกราคมจะเป็นวันตีจะต้องรวมอกรวมใจกันไปวิ่งนะเจ้าก็เป็นวันเสาร์ที่18เลยกำหนดการนะเจ้าเปิ้นจะเริ่มวิ่งตั้งแต่เวลาตี 5นะเจ้าตี 5เนี่ยจะเปิดการลงทะเบียน แล้วก็ พร้อมกับรับไม้เลขแล้วก็เสือนะจ๊ะสำหรับบางคนตีบ่ได้มาหับในวันที่15ถึง17นะเจ้าวันที่18ก็ยังสามารถบอกอินมาหับได้อยู่ แล้วก็เวลา 5 โมงครึ่งนะเจ้า จะมีพิธีการเปิดงาน เวลา 5:45 น.จะมีการ ปล่อยตัวนักกีฬานะเจ้ามีการอบอุ่นร่างกายก่อนเพื่อเตรียมความพร้อม 5:55 น.นะเจ้าเปิ้นก็จะมีการ checkpoint เวลาวิ่งเวลา 6 โมงเจ้าจะเป็นการปล่อยระยะทางวิ่งรุ่นแรกนะเจ้านั่นก็คือวิ่งรุ่น10กิโลกึ่งมินิมาราธอนนะเจ้าแล้วก็ 6:05 น.นะเจ้า ก็จะเป็นการปล่อยตัวการวิ่ง fun run แล้วก็การวิ่งแฟนตาซี 5.5 กิโล หลังจากนั้นเจ้าเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเปิ้นก็จะมีการมอบรางวัลโดยประมาณนะเจ้าทางนี้เจ้าในส่วนของการวิ่งนั้นเปิ้นจะมีการสมัครแล้วก็สิ่งที่ท่านจะได้จากการสมัครก็มีหลายประเภทนะเจ้า ระยะทางวิ่ง fun run หรือว่าวิ่งแฟนตาซีเจ้า ระยะทาง 5.5 กิโล จะมีการสมัครอยู่ 350 บาท ท่านจะได้รับเสื้อ1โตเลนนะเจ้า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้วยรางวัลของท่านเนี่ย ถ้าสมมุติว่าท่านวิ่งเข้ารอบที่1ถึงที่3แล้วก็รางวัลการแต่งตัวแฟนตาซี1ถึง3เนี่ยท่านจะได้รับถ้วยตัว ต่อไปนะเจ้า การวิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตรนะเจ้า การสมัครอยู่ที่700 บาท ท่านจะได้รับเซอร์1โตเลน1เลน แล้วก็จะมีรางวัลนะเจ้าที่1ถึงที่3ของแต่ละรุ่นตัวรุ่นอายุนะเจ้า แล้วก็แบ่งเป็นประเภทชายกับหญิง แล้วก็ต่อไปนะเจ้ารุ่น VIP เจ้า VIP สามารถติดจะเลิกระยะทางได้ว่าท่านจะวิ่ง 5.5 กิโลหรือว่า 10.5 กิโลนะเจ้าการสมัครจะอยู่ที่ 1,800 บาท จะได้รับเซอร์แล้วก็จะได้รับเลนนะเจ้าพร้อมกับได้รับ gift voucher จำนวน3แผ่นด้วยกันนะเจ้า แล้วก็ Super VIP 5,500 5,000นะเจ้า จะได้รับเซอร์เลนแล้วก็ถ้วยพร้อมกับ gift voucher แฮมประมาณเก่ารายการด้วยกันนะเจ้า ซึ่งทางนี้เจ้าเฮายังมีเสือจำหน่ายในราคาโตละ250 บาทนะเจ้า ทางนี้ก็สามารถติดต่อได้นะเจ้าที่วัดปะตานเลย โดยเฮาจะมีการขึ้นสื่อประชาสัมพันธ์นะเจ้าหน้า Facebook ของเทศบาลตำบลบวกก้างเลยนะเจ้า จะสำหรับข่าวต่อไปนะเจ้า ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของการตั้งด่านนะเจ้า ภาษาบ้านเฮาฮ้องว่าตั้งด่านเนาะ ถ้าเป็นภาษาราชการเปิ้นจะฮ้องว่าเป็นการเปิดศูนย์ปิดศูนย์ ปฏิบัติการรวมป้องกัน แล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนน ปี 2568 นะเจ้า โดยวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาเจ้า ท่านนายกสมศรีคำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกก้าง เป็นประธานในพิธีการเปิดศูนย์ พิธีปิดนะเจ้าเป็นพิธีปิดศูนย์ปฏิบัติการรวมป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุบนช่องถนนนะเจ้า ประจำปี 2568 ซึ่งเฮาได้มีการเปิดด่านตั้งแต่วันที่29ธันวาคม แล้วก็จะมีพิธีปิดด่านเจ้า 4 มกราคม ซึ่งทั้งนี้เจ้าบ่ปะผู้ที่เสียชีวิตในพื้นที่ของเฮาเลย โดยการตั้งด่านครั้งนี้เจ้าต้องขอบคุณในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเจ้า แล้วก็รวมไปถึงเจ้าอปพลเจ้าหน้าที่เทศบาล รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำภารกิจรวมกันตลอดเวลา 7 วัน 7 คืนด้วยกัน ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ตัวเองนะเจ้า ข่าวต่อไปนะเจ้าก็เป็นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของภาษีนะเจ้า ในช่วงนี้เจ้า เทศบาลตำบลบวกค้างเฮาจะมีก๋านเก็บภาษีป้ายนะเจ้า โดยเฮาจะมีก๋านรับชำระภาษีป้ายตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมีนาคมของทุกปีนะเจ้า โดยภาษีป้ายนั้นเปิ้นแบ่งออกเป๋นสามประเภทตวยกั๋น ประเภทแรกนะเจ้า ภาษีป้ายตี้เป๋นภาษาไทยล้วนเนี่ย ก็ถ้าสมมุติว่ามีข้อความเคลื่อนไหวนะเจ้า หรือว่าเปลี่ยนได้เนี่ย เปิ้นคิดอัตรานะเจ้า 500 ตารางเซนติเมตร 10 บาทนะเจ้า ข้อความตี้เคลื่อนไหวบ่ได้ เปลี่ยนแปลงบ่ได้ คิด 5 บาทนะเจ้า แล้วก็ข้อความตี้เป๋นภาษาไทยปนภาษาอังกฤษ มีรูปภาพ มีเครื่องหมายนะเจ้า ประมาณ 52 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตรนะเจ้า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป๋นข้อความตี้เคลื่อนไหวบ่ได้ 26 บาทนะเจ้า ต่อ 500 ตารางเซนติเมตร ประเภทสุดท้ายจะเป๋นประเภทตี้บ่มีภาษาไทยเลยนะเจ้า หรือว่าภาษาไทยอยู่ต่ำกว่าภาษาอังกฤษนะเจ้า หรือว่าภาษาต่างประเทศนั้น ข้อความตี้เคลื่อนไหวได้นะเจ้า คิดอยู่ 500 บาท บ่ใจ้นะเจ้า 500 ตารางเซนติเมตร ต่อ 52 บาท แล้วก็ข้อความตี้เคลื่อนไหวบ่ได้นะเจ้า 50 บาทต่อ 500 ตารางเซนติเมตร ทั้งนี้นะเจ้า ทุกท่านสามารถตี้จะไปสอบถามนะเจ้า โทรเข้ามาสอบถามได้ตี้งานจัดเก็บกองคลังนะเจ้า เบอร์โทร 053 446 548 ต่อ 13 นะเจ้า สามารถโทรเข้ามาเพื่อสอบถามราคาป้ายของท่านได้นะเจ้า จะสำหรับข่าวสุดท้ายนะเจ้า เป๋นข่าวเกี่ยวกับงานเข้ากรรมเจ้า ทางวัดแม่แตเปิ้นจะมีงานเข้ากรรม ตั้งแต่วันตี้ 22 จ๋นเถิง 25 มกราคมนี้ ท่านใดตี้ต้องก๋านร่วมเป๋นเจ้าภาพ บ่จะเป๋นทำบุญที่ดินตารางวาละ 1,499 บาท จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์ชุดละ 1,500 บาท รวมเป๋นเถิงนะเจ้า ก๋านเป๋นเจ้าภาพโฮงทานต่างๆ น้ำปานะนะเจ้า ก็สามารถติดต่อได้ตี้วัดน้ำล้อมเลย โดยวันตี้ 22 นะเจ้า เปิ้นก็จะมีองค์เทศนาธรรม ตั้งแต่เวลา 8 โมงแมลงเป๋นต้นไป วันตี้ 22 จะมีท่านพระครูพิสารบุญโญปถัมภ์ ท่านเจ้าคณะตำบลบวกค้าง วัดเกาะเสลี่ยม เป๋นองค์เทศนาธรรม วันตี้ 23 มกราคม ท่านพระครูวิมลญาณประยุทธ์ ด็อกเตอร์ ท่านเจ้าคณะอำเภอสันก๋ำแปง วัดร่องวัวแดง เป๋นองค์เทศนาธรรม วันตี้ 24 มกราคม 2568 ท่านพระครูสังฆพานวิมลนะเจ้า หากน้องอ่านจื้อผิดไปก็ขอสุมาอภัยตวยนะเจ้า วัดบ้านม่อนโพแฝดนะเจ้า เป๋นองค์เทศนาธรรม วันสุดท้ายเจ้า 25 มกราคม 2568 เวลา 8 โมงบ่าคืนนะเจ้า มีท่านพระเดชพระคุณ พระสุวรรณเมธี ด็อกเตอร์ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ วัดพระธาตุศรีจอมตอง เป๋นองค์เทศนาธรรมนะเจ้า ซึ่งอย่างใดก็ต๋ามนะเจ้า ก็ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า ร่วมทำบุญในงานเข้ากรรมนะเจ้า ตี้วัดน้ำล้อม ตำบลบวกค้าง ในวันตี้ 22 จ๋นเถิงวันตี้ 25 มกราคมนี้นะเจ้า ในส่วนของข่าวสารประชาสัมพันธ์นะเจ้า วันนี้อาจจะดูมีข่าวสารหนักไปหน่อยนึ่งนะเจ้า เพราะว่าเฮาได้มีก๋านหยุดปี๋ใหม่หลายวันนะเจ้า ในส่วนของก๋านติดต๋ามข่าวสารนั้น หากป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า มาฟังเสียงไร้สายบ่ตันนั้น เฮายังมีช่องทางหลายช่องทาง บ่ว่าจะเป๋นทาง TikTok นะเจ้า ทาง Facebook ทาง YouTube นะเจ้า มีทาง LINE แล้วก็รวมไปถึงทางเว็บไซต์ ท่านสามารถเข้าไปดูในส่วนของข่าวสารต่างๆ ของเทศบาลตำบลบวกค้างเฮาได้นะเจ้า สำหรับวันนี้เจ้าหมดเวลาลงแล้ว น้องจะต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อน ปี๋มาปะกั๋นใหม่ในวันศุกร์นะเจ้า อย่าได้ก็ไปลืมนะเจ้า วันตี้ 11 มกราคมนี้ จวนลูกจวนหลานของท่านมาแอ่วงานวันเด็กตี้ตำบลบวกค้าง ตี้เทศบาลตำบลบวกค้างหลังเก่านะเจ้า ต้องย้ำว่าหลังเก่าตวย แล้วก็บ่ดีลืมเจ้า ใผตี้อยากจะร่วมแบ่งปันความสุข มอบขนม น้ำ นม หรือว่าสตางค์ทุนการศึกษาเนี่ย มามอบได้นะเจ้า ตี้เทศบาลตำบลบวกค้างเน่อนะเจ้า วันนี้เจ้าลาไปก่อน สวัสดีเจ้า